ไปยังอ้อเอง เซเปียนเวกเตอร์รังเหรอ เอ๊ะเซเปียนเวไวครั้งนะมั้ย
เดินเดินเตะโน
เดินเร่งเดียนไต
ไอ้เนี่ยก็คือเตะยังเมียนเตะตั้งกะเตะ
บ่ บ่ เอ๊ะ
ก็คือ ดันไทย
อืม
อะไรตักไอ้ เอาเรียกตักไอ้เรียกคนโอน ไอ้เรียกคน
อ๋อเธอได้อย่ารถไทยเหรอ อ๋อ เนี่ยน้องอ่าช่างเขียวก็ อ่า เอารถมาจอดเป่าเป่าหม้อน้ำ เป่ากรอง ตอนเช้าจะได้ไม่ต้องเป่าโอ้ไม่มี ไม่ค่อยมีหรอกอยู่ในบ่อนะ
หมดพี่น้องมึง
เออ ถ้า โอ้มีเยอะเหมือนกันนะหนูฝุ่นขึ้นด้านบนแล้ว
ไว้บ้านนั้น ไว้บ้าน ไว้บ้านย้อนลื่นลื่นมันเราลา
แต่นี่เวทอเยอะพอแต่ติ้ง พอติ้งหน่อย อ่า มัน
แต่ถ้าเราตั้งอยู่บ้านเราเอาไอ้ไดตัน
หน่อย เปรอ เปรอพลึง แต่ว่าอย่างนี้มันสะดวกสบายมันอยู่ที่โบ จะได้ไม่ต้องเข้าบ้าน อ่าเลิกงานแล้วครับเช็คตัวแล้ว โอ้ นี่ครับ มีลมอย่างนี้สบายครับ โอ้ อันนี้ถือไฟเช็คทีละสามอันเนาะ สวัสดีครับ โอ้ นะ นี่ครับอ่าเลิกงานแล้วก็ อ่ามาทำการเป่า กรอง เป่าหม้อน้ำ ช่างเขียวก็จัดการทางด้านอ่ารถแมคโคร นี่ ซื้อปลาตุงซื้อมาให้ใช้งานใน ในบ่อเลยครับ ตอนนี้ก็ อ่าเอาน้ำมา มีน้ำไหมนี่ มีน้ำอยู่ไม่เยอะนะ นี่ได้อุปกรณ์มาเยอะแยะเลยครับช่าง ปาตุงเริ่มซื้ออุปกรณ์มาเยอะ มาหลายอย่าง เอ่อ ผมรอก็เอ้ย อันนี้รถเสียมีมาเป่ากรองตอนเช้าจะได้ไม่ต้องเป่า โอ้ไดชาร์จใหญ่มาก เจ โอ แปด ซี ครับคันนี้ คันนี้เครื่องตัวเดียวกันกับอ่าคันสีม่วงของเรานะ เจ้าคันสีม่วงนะ ไร้สังกัดสีม่วงนะครับม่วงจุดปุ๊ดนะครับ เครื่องตัวเดียวกันเลย ของเสียมิมสองร้อยสิบเหมือนกันครับ เจ โอ แปด ซี ฮะ คันนี้ คันอื่นยัง ยังไม่เห็นมาครับ มีฝุ่นวะ โอ้ นี่ต้องหาต้องมีกุญแจมาพร้อมนะไม่งั้น เป่าไม่ได้นะเอาออกไม่ได้ ไม่งั้นต้องซื้อไอ้แบบ ปีกเป็นเกลียวเนาะ แบบจี ไม่มันไม่ได้ต้องใช้น็อต เอามันมีน็อตภายในตัวแล้วมันหมุนได้ไม่ต้องใช้กุญแจ โอ้โอ้ เอา เอา ลั่นลั่นลั่น เอ๊ะ เป่า นี่ประมาณไงเอ่ยมันพรม
มัน โนโหฉันเยอะกับ
นี่ครับการดูแลรักษารถครับ คนขับนะครับก็ก็จะประมาณนี้ครับ โอ้ ฝุ่นฝุ่นเหมือนกันครับฝุ่นเหมือนกัน ก็หลังเลิกงานก็ต้องมา อ่าเป่ากรงเป่ากรองไว้ ว่าตอนเช้าเราไม่ต้องเป่านะ นี่ ค่ำแล้ว ตะวันจะลับฟ้าแล้วพี่น้อง ไม่รู้ว่ามีรถเข้ามากี่คันไม่รู้ หรือว่าเข้ามาแค่คันเดียว โอ้มีของอ่า ดับกรีนนะครับ มีของคันดำกรีนหนึ่งคัน มาแล้วครับกำลังเข้ามา ตัวนี้ท่อหายใจมีมีรั่วนะนี่ ไม่ไม่เอาไม่หาไอ้นี้มาใส่ใหม่ล่ะ เนี่ย
ก็ว่าจะซื้อใหม่อยู่ยัง
<laughs> มัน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 ดูไม่สะอาด เวลาอ่าน้ำมันเครื่องมันออกมาตัวตัวหายใจมันออกมานะครับ แต่เครื่องแห้งนี่อยู่ เครื่องแห้งดี นี่ฮะ จี โอ แปด ซี เครื่องตัวเดียวกันกับคันสีม่วงนะครับคันนี้ โอ้ตัวนี้ซื้อมาใส่ใหม่นะนี่ โอ้เหน็บหนา
น้ำรั่วโอ้
หืม
รั่วยาวเลย
ตัวยาวเลย โอ้ กระทะเลนี่ลอกแล้วนี่ อันนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ